sportbiz สัปดาห์นี้ครับ ผมเดินทางมาที่สโมสร BBG Club ที่เกิดขึ้นจากพระราชดำริของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้โอกาสเด็กและเยาวชน ผู้ที่เคยกระทำความผิดหรือเสี่ยงต่อการกระทำความผิด รวมถึงผู้ขาดโอกาสทางสังคมเข้ามาฝึกทักษะด้านกีฬา และพัฒนาศักยภาพสู่ความเป็นเลิศทางด้านกีฬา โดยใช้กีฬาช่วยในการพิสูจน์ศักยภาพ และเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมและนิสัยของเด็กและเยาวชน ให้เป็นที่ยอมรับและสามารถดำรงชีพได้ในสังคมต่อไป เรื่องราวจะเป็นอย่างไรติดตามให้ดีใน sportbiz EP นี้ครับ สโมสร BBG Club คืออะไรครับ แล้วสโมสรนี้ก่อตั้งมานานหรือยังครับ
ค่ะสโมสรกีฬา BBG เนี่ยเราให้คำจำกัดความว่าเป็นสโมสรกีฬาที่ปั้นเด็กปั้นนักกีฬาเนี่ยจากกลุ่มเป้าหมายของเรา ก็คือกลุ่มเป้าหมายของเราเนี่ย โดยภาพรวมเนี่ยก็คือเด็กที่ขาดโอกาสทางสังคม ซึ่งขาดโอกาสทางสังคมในที่นี้เนี่ยกลุ่มเป้าหมายแรกแรกๆเลยนะคะ เป็นเด็กที่เคยผ่านการกระทำผิด อย่างเช่นเด็กที่อยู่ในศูนย์ฝึก เด็กที่อยู่ในสถานพินิจค่ะ แล้วก็เราขยายโอกาสไปยังเด็กที่ อยู่ในสถานสงเคราะห์สถานคุ้มครอง ก็คืออย่างเช่นเด็กที่เขาเรียกว่าไม่มีพ่อแม่เด็กกำพร้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่อยู่ตามสถานคุ้มครอง
อืม
แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยก็คือเด็กที่อยู่ตามชายแดนที่แบบว่าเสี่ยงต่อยาเสพติด อันนี้ก็คือเราเอาเด็กกลุ่มเนี้ยค่ะมาปั้นเป็นนักกีฬาอาชีพ ก็คือเราจะใช้โอกาสในการแบบเขาเรียกว่าใช้กีฬาเป็นเครื่องมือในการพัฒนาพวกเขา
อืม
ให้พวกเขาเนี่ยได้ มีอนาคต ได้มีอาชีพ ได้มีเป้าหมายในตัวเองทางด้านกีฬา ไม่ว่าจะเป็นนักกีฬาหรือว่าตามเส้นทางอาชีพของนักกีฬาค่ะ
อืมคือเท่าที่ผมดูข้อมูลมานะครับ
ค่ะ
สโมสร BBG ครับไม่ได้มีเฉพาะแค่กีฬาประเภทเดียวเท่าที่ผมทราบมาก็จะมีปิงปองด้วยแบดมินตันด้วยฟุตบอลด้วยนอกเหนือจากนั้นก็ยังมีกิจกรรมอื่นๆที่เหมือนเป็นกิจกรรมจิตอาสาทำไมถึงได้มีกีฬาหลากหลายประเภท
ใช่ ค่ะ โดยเริ่มแรกเนี่ยเราทำในสถานพินิจในศูนย์ฝึกกันเนาะค่ะ แล้วพื้นที่เนี่ยมีจำนวนจำกัดเขาเรียกว่าพื้นที่มีจำกัด เพราะฉะนั้นเนี่ยการเลือกกีฬาเทเบิลเทนนิสเนี่ยมันเป็นกีฬาแรกที่เรามองว่าพื้นที่เล็กๆอะค่ะสามารถที่จะให้เด็กเข้ามาร่วมทำกิจกรรม ร่วมเล่นกีฬาได้มาก ก็คือพื้นที่แค่ห้องห้องหนึ่งสามารถวางโต๊ะได้2ตัว ก็เด็กสามารถเล่นได้10 15 20 คนแล้ว
อืม
อันนี้มันก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำไมถึงเป็นกีฬาเทเบิลเทนนิสแล้วพอเราขยายโครงการต่อไปอะค่ะ เราก็มองเห็นว่ามันไม่ใช่เด็กแค่อยากเล่นกีฬาเทเบิลเทนนิส เด็กก็มี request มา เพราะว่าการที่เราจะขยายโครงการไปหากลุ่มเด็กอะค่ะ เราก็ต้องมองก่อนด้วยว่าเด็กแต่ละกลุ่มเนี่ยแต่ละที่เนี่ยชอบอะไรบ้าง
ครับ
ทุกคนอาจจะไม่ได้ชอบปิงปอง
อืม
ไม่ได้ชอบเทเบิลเทนนิส เราก็เลยมีการขยายแบดมินตัน แล้วก็ขยายฟุตบอลค่ะต่อไป
อ๋
ค่ะ
บุคลากรที่เข้ามาช่วยในองค์กรเนี่ยครับที่เป็นผู้ฝึกสอนเป็นโค้ชเป็นด้านอื่นที่เกี่ยวข้องตรงนี้ครับทางสโมสร
ค่ะ
BBG Club มีวิธีการรับบุคลากรเหล่านี้ยังไงครับ
ในส่วนของบุคลากรหรือเจ้าหน้าที่เนี่ย คือเราทำงานกับเด็กเนาะค่ะคืออย่างแรกเลยเนี่ยต้องมีเขาเรียกว่ามีพื้นฐานทางด้านอาชีพแต่ละสายอาชีพก่อนอย่างเช่นนักจิตวิทยาโค้ชก็คือทุกคนต้องมี skill ของทางด้านของตัวเองแต่ว่าสิ่งที่เสริมขึ้นมาค่ะเราทำงานกับเด็กเด็กกลุ่มนี้คือเด็กที่จะบอกได้ว่าอาจจะมีปัญหาส่วนหนึ่งเราเฟ้นหาบุคลากรที่เข้าใจ แล้วก็มองถึงเป้าหมายของสโมสรจริงๆว่าสโมสรเราทำเพื่อเด็กกลุ่มนี้นะแล้วเจ้าหน้าที่อ่ะก็มีเขาเรียกว่ามี
อืม
passion มีความแบบอยากพัฒนาเด็กกลุ่มนี้เช่นเดียวกับเรามีความเข้าใจเด็กมีความเข้าใจในความเป็นเด็กอะค่ะเด็กแต่ละกลุ่มอย่างเช่นเด็กที่อยู่ในศูนย์ฝึกเขาก็จะมีความแบบเกเรในส่วนของเขาเด็กที่อยู่ในสถานคุ้มครองในสถานสงเคราะห์เขาก็จะมีความเป็นตัวตนของเขาที่แบบอาขาดตั้งแต่เด็กอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็ไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยบุคลากรที่เราเลือกมาหนึ่งเขาต้องเข้าใจก่อนว่ากลุ่มเด็กของเราเป็นแบบนี้อันที่สองก็คืออยากจะพัฒนาสโมสรไปพร้อมๆกับเราเรียนรู้ตัวเด็กไปพร้อมๆกับเราเพราะว่าเด็กกลุ่มที่เรารับมาค่ะเขาไม่ใช่แบบเขาเรียกว่าไม่ได้เป็น
ครับ อืม
standard ที่แบบมาจากครอบครัวอบอุ่นเขาก็มีปัญหาของเขาเพราะฉะนั้นเนี่ย พร้อมที่จะเผชิญไหมพร้อมที่จะแก้ไขปัญหาไหมพร้อมที่จะพัฒนาเด็กกลุ่มนี้กับเราไหมแค่นั้นค่ะ
อืมก็แสดงว่าบุคลากรที่เข้ามาเนี่ยอย่างน้อยที่สุดก็จะต้องมีแนวทางในการทำงาน
ใช่
ไปในทางเดียวกันกับสโมสร
ใช่แล้วก็ต้องเข้าใจด้วยว่ามันก็จะมีปัญหาเข้ามาเรื่อยๆไม่ว่าจะเป็นปัญหาเหมือนเราเลี้ยงน้องคนนึงเลี้ยงลูกคนนึงแต่ว่ามันไม่ใช่คนนึงอะค่ะมันก็เยอะเพราะฉะนั้นมันก็จะมีปัญหามาเรื่อยๆอะไรเงี้ยก็พร้อมที่จะไปกับเราแก้ไขไปพร้อมกันพัฒนาเด็กไปพร้อมกัน
อืม
เพราะว่ามันไม่ใช่มีแค่แบบเด็กที่อยู่ในสโมสร มันมีเด็กที่อยู่ตามที่เราไปทำโครงการ13แห่งทั่วประเทศอีกไหนจะต้องลงพื้นที่ไหนจะต้องแบบเอาโค้ชเวียนเข้าไปสอนอันนี้เขาก็ต้องแบบมาเส้นทางเดียวกับเรา
อืม
แต่พื้นฐานก็คือเขาต้องมีความรู้ความชำนาญทางด้านสายอาชีพเขาอยู่แล้วอันนี้เป็นพื้นฐานค่ะ
แนวทางการสอนของสโมสร BBG อะครับไม่ว่าจะเป็นกีฬาปิงปองฟุตบอลแบดมินตันหรือกิจกรรมอื่นเนี่ยครับใครเป็นคนวางแนวทางการสอนของสโมสรนะครับ
ค่ะ ถ้าสำหรับตัวแป้งเองอ่ะแป้งไม่ได้ดูเรื่องกีฬาเขาเรียกว่าไม่ได้มีความชำนาญในเรื่องของการลง detail ลงแผนการฝึกสอนพวกนี้โดยเฉพาะเราก็จะมีทีมโค้ชกีฬาแบดมินตันกีฬา table tennis ก็คือเขาก็จะเป็นคนวางแผนการสอนอยู่แล้วของเราก็จะมีเด็กเป็นเด็กโตกับเด็กเล็กการวางแนวทางการสอนก็ต่างกันเพราะเด็กของเราอะค่ะก็จะเรียนด้วยเรียนกศน.ด้วยเรียนมหาวิทยาลัยด้วยเขาจะวางแผนการฝึกซ้อมเป็นรายบุคคล
อืม
สัดส่วนมากค่ะก็จะเป็นแบบนี้
ต้นทุนของสโมสร BBG Club มีอะไรบ้างครับแล้วมีวิธีการบริหารจัดการตรงนี้ยังไงครับ
ต้นทุนของ BBG อ่ะเรามีผู้สนับสนุนประจำปีของเราอยู่แล้วนะคะเป็นภาคเอกชนแต่ว่าในส่วนงานด้านอื่นๆในการทำโครงการอะไรอย่างเงี้ยเราก็มีภาครัฐเข้ามา support ภาคเอกชนเข้ามา
ครับ
support อย่างเช่นเรื่องของการศึกษา แต่ว่ามันก็ยังมีโครงการอีกหลายโครงการที่เราอยากจะทำแต่ว่าเราก็ต้องการเขาเรียกว่าการสนับสนุนเพิ่มเติมแล้วส่วนการบริหารการจัดการเรื่องของตรงนี้เราจะดูว่าอะไรสำคัญกับน้องเป็นหลักคืออะไรที่มันสำคัญกับนักกีฬาเราเอาตรงนั้นเป็นหลักแล้วเราก็จัดโครงการหรือจัดกิจกรรมหรือจัดการตรงนี้ค่ะให้คือหลักๆเลยอะแป้งคิดของแป้งอะนะว่าเราเอาตัวน้องเป็นหลักกิจกรรมอะไรที่เหมาะสมกับน้องพัฒนาน้องดีกับน้องเราทำแต่ไม่ใช่แค่น้องในกลุ่มที่อยู่ในโครงการของเราหรือว่าอยู่ในสโมสรของเรานะคะรวมถึงเด็กที่เราไปทำโครงการอยู่ในนั้นอย่างเช่นเด็กที่อยู่ในสถานคุ้มครองระยองประมาณนี้ค่ะก็คือเราไม่ได้ทำเฉพาะเด็กที่อยู่ในโครงการปิงปองหรือว่าแบดมินตันของเราเวลาเราจัดกิจกรรมอย่างเช่นเรามี
อืม
BBG Camp อย่างเงี้ยเราก็เอาเด็กทั้งศูนย์ไปทำกิจกรรมด้วย
จิตอาสาที่เรียกว่า BBG Camp อะฮะ
ค่ะ
ผมอยากรู้ว่า BBG Camp ตรงเนี้ย จิตอาสาตรงนี้ครับมีกิจกรรมอะไรบ้างเพราะว่าเท่าที่ดูในเพจ Facebook ครับก็เห็นผมมีกิจกรรมกันเยอะแยะเลยไม่ว่าจะเป็นทาสีอยากให้เล่าให้ฟังนิดนึงว่ากิจกรรมตรงนี้มีอะไรบ้างครับ
ใช่ใช่ ค่ะกิจกรรมตัวนี้เรามันเหมือนเป็นกิจกรรมเพื่อสังคมที่เราเรียกกันในการทำงานนะคะคือมันก็จะมีกิจกรรมชื่อหลายอย่างเช่น BBG Camp BBG Charity BBG รักน้ำรักป่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเราอะกำหนดไว้อย่างน้อย4ครั้งต่อปีเพราะว่าเรามองว่าการทำกิจกรรมเพื่อสังคม
อืม
คือเหมือนเราได้รับมาแล้วค่ะไม่ว่าจะเป็นทางภาครัฐเอกชนก็คือเราอยู่ในสังคมเนี้ยสังคม support เราเราก็ปลูกฝังให้น้องเนี่ยได้ทำคืนสู่สังคมบ้างมันก็เลยเป็นที่มาว่าทำไม BBG ถึงมีกิจกรรมเพื่อสังคม ค่ะเราอยากให้น้องรู้จักการให้เพราะว่าเขาได้รับเยอะเขาได้รับโอกาสเขาได้รับอะไรหลายๆอย่างเพราะฉะนั้นแน่นอนเมื่อได้รับแล้วเขาต้องรู้จักการให้ไม่ว่าจะเป็นให้ทางด้านใดก็ตามเขาต้องลงแรง
อืม
เอาความรู้ที่ได้ไปสอนไปทำลงมือทำอันนี้ค่ะคือเราปลูกฝังเขาว่าเขาต้องรู้จักให้ก็คือเป็นที่มาของการทำกิจกรรมเพื่อสังคมอย่างเช่นตัว
อืม
BBG Camp อะค่ะเราก็เอาเด็กเขาเรียกว่าเหมือนเอาเด็กจากในสถานคุ้มครองเพราะว่าเราอะก็เหมือนได้รับปัญหามาว่าเด็กในสถานคุ้มครองอะก็มีลักเล็กขโมยน้อย มีปัญหาตามแบบปกติอะค่ะทำอย่างไรถึงจะ ช่วยในการบรรเทาปัญหาตรงนี้เราก็เลยคิดกิจกรรมคิดการเล่นขึ้นมาว่าเราจะทำไงให้เด็กกลุ่มนี้ได้รู้จักการรู้ว่าอะไรผิดอะไรถูกเพราะว่าเด็กบางคนไม่รู้ด้วยซ้ำว่าสิ่งที่ทำคือผิดอาจจะเป็นเพราะตอนเด็กไม่ได้มีใครแบบคอยบอกอะไรอย่างนี้บางที่เขาอาจจะไม่รู้ว่าการเอาวางมีเหมือนมีของวางอยู่แล้วไปหยิบคือการขโมยเขาอาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำแต่ว่ากิจกรรมพวกนี้เราจะ
อืม
create ขึ้นมาเพื่อตอบโจทย์ตรงนี้ประมาณนี้ค่ะคือเราก็จะมองปัญหาก่อนว่ารอบข้างเรามีปัญหาอะไรบ้างกลุ่มเป้าหมายที่อยู่ใกล้ๆเรามีปัญหาอะไรบ้างเราก็จัดกิจกรรมนั้นอะเพื่อแก้ไขปัญหาเล็กๆนั้นให้
ครับ อ๋อแสดงว่ากิจกรรมใน
ค่ะ
4ครั้งในแต่ละปี
ค่ะ
แล้วก็ในปีต่อๆไปกิจกรรมจะไม่เหมือนกันใช่ไหมครับ
มีเหมือนกันบ้างไม่มีเหมือนกันบ้างแต่อย่างเช่นอย่าง BBG Camp อะค่ะมันเป็นกิจกรรมที่เราทำแล้วได้ผลตอบรับดีทางน้องๆก็อยากให้เราทำอีกอันเนี้ยเราก็เลยทำต่อเนื่อง
อืม
ปีนี้ก็จะมีการจัดเป็นปีที่2และเป็นต่อเนื่องก็คือเป็นกลุ่มเด็กที่อยู่เป็นเด็กสถานคุ้มครองเหมือนเดิมแต่อย่างกิจกรรมอย่างอื่นอย่างเช่น
ครับ
BBG รักน้ำรักป่าอะไรเงี้ยเราก็จะหมุนเวียนไปเรื่อยๆว่าตอนนี้ปัญหาอะไรที่มันอยู่รอบตัวเราอะค่ะอย่างสมมุติว่าอย่าง BBG รักน้ำอย่างเงี้ยทางนี้มีคลองเยอะใช่ไหมคะเราก็มาดูว่าเอ้ยขยะมันเยอะเนาะเราเอาน้องๆลงไปช่วยเก็บดีกว่าแต่ว่ามันไม่ใช่แค่น้องๆเราเราก็มีเป็นเหมือนอาสาสมัครที่แบบพอ
อืม อืม
BBG มีกิจกรรมเขาก็จะเข้ามาร่วมด้วยแล้วก็ไปด้วยกันแล้วก็ไปทำด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะไปเก็บขยะตามคลองตามอะไรเงี้ย
อื
ค่ะเป็นประมาณนี้ค่ะ
ม แล้วถ้าสมมุติว่าผมอยากร่วมกิจกรรมเนี้ยอยากเป็นอาสาสมัครเนี้ยผมต้องทำไงบ้างครับ
Inbox แล้วก็ติดต่อมาที่ BBG Club ได้เลยค่ะก็คือเป็นเพจ Facebook ค่ะ ถ้าเรามีกิจกรรมเราก็จะมีแบบมีประกาศไว้มีแจ้งไว้แต่ว่าส่วนมากจะเป็นแบบเขาเรียกว่าเหมือนเจ้าหน้าที่บอกกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะบอกกันในกลุ่มว่าตอนนี้มันมีกิจกรรมแบบนี้นะอยากเข้าร่วมไหมกิจกรรมมี2วันนะประมาณนี้ค่ะติดตามข่าวสารได้ที่เพจ
อ๋อ
BBG ได้เลยค่ะ
ทิศทางของสโมสร BBG อะครับมองทิศทางในอนาคตไว้ว่ายังไงบ้าง
ค่ะทิศทางในตัวของสโมสรกีฬา BBG ที่เราจะวางแผนไปนะคะคืออันที่หนึ่งเนี่ยเราต้องการที่จะขยายโอกาสไปทั่วประเทศคือในความคิดเราอะเด็กกลุ่มปกติอะค่ะเขาก็เข้าถึงโอกาสได้ง่ายอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นทางข้อมูลข่าวสารอุปกรณ์สถานที่การ
อืม
support ของทางครอบครัวใช่ไหมคะเขาอะเข้าถึงอยู่แล้วแหละแต่ว่าเด็กกลุ่มที่เราทำด้วยอะเด็กกลุ่มศูนย์ฝึกสถานพินิจกลุ่มเด็กขาดโอกาสทางสังคมสถานสงเคราะห์สถานคุ้มครองหรือแม้แต่เด็กที่อยู่แบบชายขอบของประเทศอะไรอย่างเงี้ยเขาไม่ได้มีโอกาสตรงนี้เขาอยากตีแบดอ่ะเขาจะมา search ดูข้อมูลว่าเขาจะไปซ้อมที่ไหนการเดินทางของเขาล่ะ
อืม
อุปกรณ์ล่ะสถานที่ล่ะมันไม่มีแน่ๆคนสอนล่ะไม่มีเพราะฉะนั้นเนี่ยคือแผนของเราอ่ะเราต้องการที่จะขยายโครงการไปทั่วประเทศเพื่อที่จะเอาโอกาสตรงนี้ค่ะไปให้กับเด็กกลุ่มเราเนี้ยให้เขา ได้มีโอกาสสัมผัสกับว่าการฝึกซ้อมเป็นนักกีฬาเป็นยังไง ไม่ต้องเป็นนักกีฬาก็ได้ค่ะ ได้เรียนรู้ ได้จับอุปกรณ์ ได้มีสถานที่ที่พร้อมที่จะให้เขาเล่นก็ได้ทั้งหมดสำหรับเราในภาคส่วนของการเป็นสโมสรนะคะ อันที่สองเนี่ยเรามองว่าเราอะ ต้องการปั้นเด็กคนคนหนึ่งอะค่ะ ให้เป็นติดทีมชาติ เพราะว่าเราอะก่อตั้งมาไม่นานใช่ไหมคะ เราก็ค่อยๆโตอะค่ะ แต่เราอะวางแผนไว้ว่าเราจะต้องมีเด็กคนหนึ่งที่ติดทีมชาติ หรือว่าไปเล่นในระดับต่างประเทศให้ได้ เพราะว่าเด็กคนคนหนึ่งอะค่ะ เขาจะเป็นตัวอย่าง
อืม
แล้วก็เป็นเหมือนแบบไอดอลว่าเฮ้ยเด็กกลุ่มที่เคยก้าวพลาด หรือแม้แต่เด็กที่อยู่ในสถานสงเคราะห์ในสถานคุ้มครองที่แบบไม่ได้มีอะไร support มาตั้งแต่ฐาน พอเข้ามาอยู่ใน BBG อะเขาทำได้นะ ให้เด็กกลุ่มเป้าหมายคนอื่นที่เป็นเหมือนแบบต้นทุนไม่มีอะได้มองเด็กคนนี้แล้วก็แบบเฮ้ย พี่เขายังทำได้เลย น้องเขายังทำได้เลย เราก็ต้องทำได้ แล้วก็ข้อสุดท้ายเนี่ยคือเราต้องการให้น้องที่อยู่ในสโมสรของเรา เขาประสบความสำเร็จแล้วเนี่ยเขาก็เข้าไปคืนให้กับที่ที่เขามา อย่างเช่นน้องมาจากศูนย์ฝึก เขาได้เป็นโค้ชแล้วเนี่ยเขาก็กลับไปสอนให้น้องๆที่อยู่ในศูนย์ฝึก ประมาณนี้ค่ะ หรือแม้แต่แบบเด็กที่มาจากแหล่งที่กันดารเขาประสบความสำเร็จ เขามีทักษะ เขามีอาชีพและเขาก็เอาความรู้ทักษะตรงนี้ไปสอนให้กับชุมชนที่เขามาที่อยู่ที่เขามาให้น้องๆเนี่ยได้เรียนรู้ได้ประสบการณ์อย่างที่เขาอะค่ะเคยได้รับมา เหมือนกับการสอนให้เขาให้โอกาส คนอื่นเหมือนที่กับที่เขาเคยได้รับโอกาสประมาณนี้ค่ะ
ผมมาได้เข้าไปดูในเพจ ว่า พี่ตูนเนี่ยได้เข้ามาเซอร์ไพรส์น้องๆด้วยอยากให้คุณแป้งเล่าตรงนี้นิดนึงครับว่าพี่ตูนเขามาเซอร์ไพรส์น้องๆได้ยังไง
ค่ะ คือตั้งแต่แรกเลยอะเราเห็นพี่ตูนเขาเล่นปิงปองนะคะ แล้วก็น้องๆเนี่ยก็ปลื้มพี่ตูนมาก ทางทีมอะค่ะ ทางผู้บริหารนะก็เลยติดต่อไปยังพี่ตูน ให้พี่ตูนเนี่ยมาเซอร์ไพรส์น้อง ซึ่งพี่ตูนก็คือน่ารักมาก แล้วก็คือมาเซอร์ไพรส์น้อง แล้วน้องก็คือดีใจมาก บรรยากาศตอนนั้นอะคือ น้องเห็นพี่ตูนคือ ยิ้มแบบยิ้มมีความสุขมากจริงๆ แล้วหลังจากนั้นนะคะไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมอะไรที่เราแบบติดต่อไปอย่างเช่น ตอนนั้นเข้าไปที่สถานคุ้มครอง
ครับ
ค่ะ ขอให้พี่ตูนแบบว่าอัดวิดีโอเนาะพูดคุยกับน้องค่ะ พี่ตูนก็ทำแล้วก็มีแบบไปร่วมกิจกรรมอื่นๆ อย่างเช่นล่าสุดมีเปิดยิมที่โคราชสนามบอลพี่ตูนก็คือเข้าไปร้องเพลงกับน้องๆ ซึ่งน่ารักมาก ต้องขอบคุณพี่ตูนมากจริงๆค่ะ
แล้วตัวคุณแป้งได้ไปร้องเพลงกับพี่ตูนด้วยไหมครับ
ไปยืนอยู่เชียร์อยู่ค่ะ
<laughs> สุดท้ายเนี่ยผมอยากให้คุณแป้งเนี่ยฝากสโมสร BBG Club ให้กับคนที่เขายังอาจจะไม่ได้รู้จักว่าสโมสร BBG Club คืออะไร ฝากถึงคนที่เขาต้องการอยากที่จะสนับสนุนสโมสร BBG Club
สุดท้ายนะคะขอฝากทุกคนติดตามสโมสรกีฬา BBG ติดตามพวกเรานะคะแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับน้องๆนักกีฬาทุกคน และถ้า BBG มีกิจกรรมอะไรทุกคนสามารถเข้ามาร่วมสนุกเข้ามาร่วมกิจกรรมกับทาง BBG ได้นะคะ
หมดเวลาของ sportbiz ในสัปดาห์นี้แล้วล่ะครับ คุณผู้ชมสามารถติดตามรายการ sportbiz ได้ที่ YouTube โค้ชใหม่ Backhand และช่องทางอื่นๆที่ชื่อเดียวกันนะครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณสโมสร BBG Club แล้วก็ขอขอบคุณคุณแป้งมากนะครับที่
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ